ไปไหนคะ หนูจะไปไหนคะ แต่ออกข้างนอกอีกแล้ว นะ หนูจะออกข้างนอกอีกแล้วเหรอ หนูจะออกอีกแล้ว เดี๋ยวออกข้างนอกทุกคน ดูดู ไหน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 มาหาหมามิกอดก่อนมาไหม ให้หมามิกอดก่อนมานี่ ให้หมามิกอดให้หมามิกอดให้หมามิ นี่นี่นี่ให้หมามิ เอ้ยเอ้ยทำอะไรคะ ทำอะไรคะ อ้าวทุกคนไปนู่นแล้ว มีอาจะไปไหน จะไปเช็คอิน หนูจะไปเช็คอินเหรอ หันหน้ามาก่อนหามามิก่อนนะ เอามาหามามิก่อนเร็ว ไหนไหนดูหน้าสิ มาสวัสดีค่ะเร็ว มาสวัสดีทุกคนก่อนเร็ว ทุกคนรอหนูอยู่อ่ะนะ อ่ะทุกคนรอหนูอยู่ค่ะอ่ะนั่งลงชิ อ่ะนั่งลงอ่ะมาหามามิก่อนนะหามามิหามามิ ไหนฮะโคเก่งเก่งลูกอ่ะนอนลงตู อ่ะดูดู อ่ะนอนลงตูดู อ่ะนอนลงตูดู มาสวัสดีทุกคนก่อน มาสวัสดีทุกคนก่อน แล้วใส่ชุดอะไรนี่วันนี้ โอ้ยใส่ชุดลายดอก ใส่ชุดลายดอกเหรอลูก ใส่ชุดลายดอกทุกคน ใส่ชุดลายดอกเหรอคะไหนอ่ะลุกขึ้นสิลุกขึ้นสิลุกขึ้นสิ อ่ะหนูจะไปไหนมาขอก่อน มาขอก่อน ขอมามิก่อนหนูจะไปไหน จะไปเช็คอินค่ะทุกคน ไปเปิดตู้เปิดตู้เร็ว เปิดตู้